เพราะว่าอันนี้บุมีโลเนาะบุมมีโลก็ได้ต้องใส่คูแบบนี้แมนบบโดยเรายืมมาฮงเลยก็เอาไปชิ่นแบบอ่หารยืมแมนบ่ยืมได้ยืมเรื่องอหารยืมเนาะมีแตหิวไปหิวมาตั้งใส่แถวนี้เนาะถกใส่แถวนี้เนาะพน้องเอ้ย โดยผมเป็นพี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อผมเป็นพี่น้องวัดสุขสุคนเด้อบว่าสิเป็นพี่น้องทางพังลาวเนาะหรือบว่ิปิเป็นพี่น้องทางฝังไทยผมเป็นพี่น้องทางต่างประเทศเนาะการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบวจิตอุทพพลคือเก่าพี่้องเลยกาคือเมื่อนี่น้องพ่อพี่น้องทางบวจิตเองเนะพาทุกคนมาอยู่ที่เพื่อนของน้องตายเพลิน ตอนเช้าๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่แล้วก็ก่อนออกไปเฮ็ดวิศวกรรมเนาะอาบ่จิตเองก็สิมาถ่ายเนาะอ่าให้ทางผมนี่พี่น้องเบิ่งก็คือมื้อนั้นน่ะบ่จิตเองน่ะมาถ่ายตอนที่ว่าทางอ่าบ่แสนเพิ่นเนาะได้บอกให้ทางรถมาอยู่ดินเข้าเฮือนพี่น้องเอ้ยตั้งแต่มื้อนั้นมาเนาะบ่จิตเองก็ยังบ่ทันได้มาอัปเดตให้คับผมแม่พี่น้องเบิ่งว่าหลังจากมไปแล้วอ่าหน้าตาสิออกมาแบบใดพี่น้องเอ้ย อ๋สนุงพี่น้องจังไรก็ไปที่ตามอับส้มนุำกันเนาะโอเคเด้อนพอพี่น้องโดยน้องพี่น้องก็คือสีประมาณนี้เด้อเนาะทางบจิตเองก็มาถ่ายับผมเอพี่น้องเบิ้งอันนี้นะเป็นเห็ดให้น้าเลยพี่น้องไปให้นึ่งเนาะแล้วก็เปงเป่งนาดินตัวนี้ให้มันเพียงคือเกาดินนีเรือวะเนาะดูลายพี่น้องก็อกนี่เนาะือลายดีนี่มิเตวา ทั้งพ่อขององตายเพันสีก็ตัวนี้บ่าพแล้วเนาะพี่น้องเลยนี่เนี่ยมันกำลังคุดนั่นนี่เนาะไอ้น้ำเนี่ยพี่น้องเนี่ยพันสีคุดอันนี้เนี่ยพันกัสชีก็ขึ้นในกัสชีเทขันไหวและเบื้องนี่เนาะเป็นดินทรายเนาะครับพี่น้องเลยเป็นดินทรายเนี่ยแบบมันเหนนเวลาฝนตกมากก็เหนนเนาะคือทางเรานี่ส่วนมาส่วนมาปลาไว้อยู่ทางหน้าเนาะ ดินนี่ป้คขากลายพี่รองเอยขั้นเอาเป็นลางรถนี่คือสี้ยันย่นาายั่นเอ,อ้ชิว่าจงไดก่นพี่รองสูงเนาะขัากดีปนนี้อเามีแต่ว่าขั้นตอนต่อไปกับเรื่องอทั้งทึงเนาะพี่รองเรื่องหนังคงนังค่า,านั่นแหละ ตอนนี้ก็คือยังกําลังเนาะกําลังเริ่มต้นก็จะเป็นทางเอาดินเขาก้อนพอเอาดินเข้ามานี่ก็ถือว่าใคๆนี่พี่น้องบัดนี้เนาะโอ้คักๆๆสูงคักอยู่ได้พี่น้องสูงคักอยู่เนาะนี่แหละเนาะเนี่โะไปนพี่น้องเดี๋ยวไปนะสวัสดีเนาะ โดยสบายดีเ้อโดยสบายดีสบายดีเนาะโดยโดยลมแท่นนี่นะพ่อี่น้องจริงจเนาะลมต่เศร้าอยู่ไดเนา้เนยามังเดี๋ยวบรรยากาศดีันนีกมาลมเันะเียนะคร คนดินบ really? ่ดิน oh, ย ah. ังก็ดินมันเนือนะว่ี่าว่าได้มักมยเป็นแะอ้าวดหนไมักมันคักแล้วคนไหนเนี่ยพดินงามันดินอยู่กับมองคนยุ่ยไว้โน้ทำว่ามันอยู่ไก่นอะแบบคือเขาใส่โล่รถแบบว่าเป็นโล่เป็นหลังนะเนาะคือสิมันได้ตักเขาได้นะเขาเขาบ่ได้ดอกแบบนี้อันนี้แบบว่าซัหดย การนั่ไปยังปลอดภัยตะกี้ว่าจะเป็นทุวงเรื่องนี้แหละวยากน้เนาะโอวเทอมันหักมาหนีสิหายได้เหรอแก่ใครที่กะงูแมลงเม่นเป็นเฝันมืออาชีพแล้วเป็นมืออาชีพแล้วเนาะเพราะว่าเพราะว่าเขาเคยเห็นมาได้บอกเห็นนายมงในายบอลนะที่ว่าเอาดินมาใช้แล้วอันคันฮักเอารายบอลไปยังฮักมีได้เนาะอ่ามันอยู่กับพระเทพอันหนึ่งมา นี่อันนึงมาแหละมันอยู่กับพระเท่เท่รื่นทั้งลุ่มนี่บ่ารถรถตั้มไอ้ที่บางก็รถตั้มนะำพายุเลยรถตั้มนะำพายุเนี่ยน้ำมันมันเยียบเตือนกับอะไรด้อ๋อมันครูไปเลยเนาะนักเรียนเข้ากาแบบว่าเขาเทพูดหมดเต็มกับแม่แล้วมันบัได้รับน้ำนักลายแมนแมนอันนี้หอยก็ว่าจะคักเติมอยู่อันนี้มันสั่งกับหน้าชาวเลยนี่มืดอการก่อของคนน่ะว่าชิเตะละเอียดเนาะอ้าว บางรวดไปนะมองเห็นว่าไม่ได้คือกันได้่คือกันเหลายช่างอันนี้เป็นการที่ว่ามีความละเอียดเยอะเป็นเป็นพวกคานหรือว่าการก่อกันยังกะหรือว่าเจ้าหน้าละเอียดได้อยอะนะแต่ว่ามองมองการฮ็ดแบบอ่าเอียๆไปเลยนี่ตัวนี้ทักละเอียดเยอะไปแล้วเลยมีแต่ว่ายังขาดงบอะไรบางทีเลยเนาะเรื่องงบก็จะเป็นทั้งเริ่มต้นจากร่างขาก่อนเนาะ อัปเดตให้พี่น้องมบนน้ำกันหน่อยนะพี่น้องเนาะพิจารณาบนน้ำกันขนาดนะมีแต่ว่าคันว่าได้ราคฆ่าเลยก็เออก็อันนี้ก็ธรรมดาจุดเนาะได้แต่ภูเขียนน้ำมันจิตเนาะอ่าแต่ภู้เขียนกูได้เล็กกูได้หน่อยก็ได้พี่น้องเนาะสมทบเข้ามาซื้อไม้ซื้อต่อเข้าไม่เพิ่นคุ้มลักฆ่านี่ก็อ่ามีน้ำี่น้องเลยเนาะเพราะว่า คือท <É. S 1> ั้งการกอนี่ถ้าหาว่าใส่ดังค่าก้อนกับนเพี่น้องนลอยนี่กแจะหอยยำไฮยำได้น่อยเนาะโดยแต่ว่าวซนี้ยังโซนนี้เขายังพอได้ได้อยู่เนาะมอาบุมีเบี้ยเล็ดเพี่น้องกบุมีบุ้มอุปกรณ์มาะขาบมีอุปกรณ์ปุ๊บทั้งไอพ่นพ้อมสิเ็ดเลยโดยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เน เออโอเคเลยนะเพิ่ก็ห้องต่อว่าเฮาจ้างเฮายังแบบเบดไปลาอยู่ได้เนาะทางทางมานี่เพิ่นว่าจะได้1 2เพิ่นว่าซเนาะโดยเอ่อราคานี่เพิ่นว่า1 2เพิ่นว่า้เนาะถ้าว่าเามีเครื่องอุปกรณ์เนาะแล้ว้1 2เนาะค่า้างคือค่าทาง1เพิ่นว่าตยยเนาะเอาจังไดก็ ความมานาเนาะพ่อพี of of ่น <laughs> ้องยังให้ลังคาของเพิ่นเนาะเล้วแน่ว่าหนึ่งมากะกับการวันลังคาเล้วเนี่ยโอ้ยังจีว่าโอ้มีเฮงเนี่ยพี่น้องว่ามันก็เริ่มเบาไปเลยถ้าวันลังคาเล้วปุ๊บเนี่ยเบาได้บ่จรงไดมว่าเอาข้อก้อนี่กับเรื่องเรื่องเรื่องชาบิเรื่องอย่างนี่เทากับมันกะบคอยเป็นคอยไปก็ได้นะ อ่เขาเขาเกาะกันแล้วเขาอยู่ก,กันได้เหรอเด็กเดือนนี่นะนั่นแหละอ่ามันเป็นเั่นแต่ว่าชียแน่คือหลังคามัน่นใจใครกลัวเขาบุมีบนอยู่ได้นเนาะอ่าว่าเขามุ้งราคาแล้วคือว่าเขาก่อนนี่ถ้าเขาถ้าบทท่านกะนกั่งว่า,คาใครเนี่ยยุ่อมืมแลังฆ่ากันใครเนี่ยเราไม่ให้กดคอมเมนตตาจากทางผู้ใหญ่เพป็นอะไรเนาะโดยพี่น้อยทางทีมงา <โด S 2> นเขากะ ส่วยยังไม่ได้พี่น้องมีแต่บ่าเป็นสภาบุญไหยนะสภาพครับมีงบทำพรมาเรื่องซื้อเครื่องซื้อหมอนี้เท่ากับซื้อใม้ได้เนะโดยมาี่ตาังเป็นพันบุญไหรัท่านผู้ใหญ่เป็นชาวพันให้ซอยเทากับจะซื้อเครื่องใม้ได้เนะ อั่างใดกะสมทบกันเข้ามานล้วผมพี al al ่น้องหลายเบว่ากันเด้อเนาะอย่างใดกะขอควบตายเมตตาเนาะอ่านําพี่นําน้องเพิ่นสิว่าจังไดก็เนาะบ่สิดิด้งกระใดพี่น้องเอ้ยก็คือทั้งพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดนั่นแหละอ่าจริงๆก็คือทั้ง FC เพิ่นก็ว่าอย่าให้แลยไปว้อยู่พี่น้องเอ้ยทั้งบ่สิดิด้งกับทีมงานกับอ่าก็คือกันเนาะอยากให้ Như bôn du bôn sau mình còn cho con để pi long người tình si ba Bố bò leo bò săn bưng cứ mua cây nó à để phật sau sao đây... à non xuân hôm xuân à, đẻ xuân phân cả ao lẹ nó đôi đôi này cái này nó cái này đây nó

เมาไปองการบมาอการบ่ไปตํอการเราจันทร์เขามาว่าให้ไปเบิ่งกลัวจะมนซุกเป่กลัวเลื่อน่าไปและจะได้กินข่าวกินน้ำข้าวเศ้าเราบอกมึนี่กินแล้วกินแล้วเนาะมได้ไปตึกปลาบ่อะไรเนี่่มด้ไปเลยมัไไปเนาะโดยมได้ไปร้ายมือไปวงวยังเกาะเดเยดอันนี้นี่แล้วจังหวดสวนดินเนี่ตั้งแต่มันดินมากกับบ้าอะนบ่ ก่ไปใช่เลยเปใเลยเนาะโดยนเทาไก่แต่มันแล้วก่อนเนาะโดยชวนแนมันแล้คนที่จะมาลองตามแถวนี้กันาว่าจิตโดยว่าที่ปับไป่ลหละเดี๋ยวจะเล่าที่ผมมีเล่าผมมีช่เดมีวจะครูอ้อแล้ว này nịch hữu thì khu vạn nịch cầu khu vực chân nga vẫn luôn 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 phần luôn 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 luôn

มาได้โอ้ยยังมาทันชุกกินข้าวกับยังก็มานนิกินข้าวกับยังสันเ้ายังมาท่านได้กินเนาะเป็นจังไได้ดินนี่ดีใจอยูโบ่ดินมาถมเพื่อนนี่ดีใจดีใจบ้จะให้เรียกว่าอยู่โบ้เฮ้ย nghe mua cá vào đó, áo đó... bị... ừ. ừ. nó không biết đâu, áo là cứ lo này, biết nó, là nó, nó là mua tăng nó nó, nó con này thùng? 200.000 200 ตักไปต้นม้เลยต้นมยงีเนาะเอาล้เงินเนี่ยไ้ซื้อขนมไปบ่อให้มันดงไดบ่อแล้วบ่อมันมาจิเอาได้ด้อขนมไปเออกนเล่ากินเล่กงเลวันนี้นาดเออตตอมเงินน่งี่เละเดียว่าสิบุมีนะเดียว่าสีบบขอบใจเื้อสิไห้บ่บคำพูยิ่เสียงขอบใจพูหวไหอยงนี้พก่เนยังไงดเด้อจ จทุจ้าทุเจ้าก็ท oh. ุจ้าจะปะกว้าเห็นเหรออ้าไปจากห้าก yeah. ับ no. สี่ก okay. so ้าวเล้ะมามามาไทยือว่ามาเบลดเนาะหายเบิ่งทางย็งชีเบิ่งเบิ่งไปได้ไห้เนาะวันดินกับนเอาเข่าเต็มไปที่ร้อยแล้ววันดี่เนาะจนเดื้อวันดื่มไปยด้ไหมเนาะเดี๋ยวไปอีกขันตอนหนึ่งเนาะมาการทางมากะ เรากกมุกรใจนี่ดอย่างได้เนาะเต็มสมกับผู้ใหญ่คนอยแน่เอะได้ได้แค่น้อยอยู่สินระสมกับูนรักผู้ใหญ่นนันมาสวยมากเพื่อนเฮ็ดนาะงมดิแล้วบ้านันน่น้ยเพื่นคือมาไทเพื่อนเฮ็ดอยู่ทักกี่้อวเมื่อวานนี่นะ สามโตสามโก็ถมาพอพี่นะรถท้ได้หนิเนาะคนเนาะ้เยเนาะเพราะว่ารถเาารจะาเนี่เนาะมาไรแต่ค่าได้าไปเนาะซาไปมดแ้นี่เห็นอยู่ประมาณเอท่ากขนแหละชาวตางชาติมาสามโต เมวาเมื่วนนี่เขากันเขาไปเรียกน่เขาไปเรียกนี่กบองนไม่รู้กะุณ้ัมันบตาันตกันยังยังเชียวเพื่ออีกนี่เนิมันมันมันรูปเด็กหนิมวยจากฝนตกเอาไปทานทางมันนี่แหละามันโแกักใช้บัตรใชื่อนกใะีใจวัดมือนะคิดว่าผนชินตกใช่ดิออมนั่นมื่นผ้าฝนมาเนาะ

มันเป็นดินอยู่ใกล้นะพราพี่น้องก็ได้แบบว่าดินของเพื่อนนี่ได้ได้ดีเนาะได้ดีพี่น้องไปจากที่ว่าเออเคยแบบว่านะครับนาทีเป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่เิ่นแต่ละเทือนดินนี่ก็มีได้แบบว่าเกเอามาจากที่อื่นาบดนี้ก็เอามาแบบอยู่ใกล้กันเนะพราพี่น้องมันก็ได้แบบว่าผู้ดีงามเลยเห็นนหโอ้เนาะ จังไรก็คือว oh. ่าเด้อเน้อพี่น้องหิวจะคูเอาเนาะนะเนาะคูน้อยเน้นเนี่หิวไปหิวมาเนาะเอ้เออนาะสู่ๆเนาะแต่ขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นเนาะทีบ่าผากมันผากขมมาให้ทางสะพานบุญพี่น้องเลยมาสุดช่วยเนาะหาเสือดินซืือดอนให้ถึงว่า ได้จนทอดชำนี่พี่น้องเองจะก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะขอให้คุณยายจดีเนาะทุกทุกท่านที่วันเย็นมือเข้ามาขอให้อยู่ดีมีเฮงเด้อเนาะความเจ็บจะได้ความใครจะมีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาเนาะพ่อพี่น้องเอยโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ๊ะจุกคนอยู่ดีมีเฮงท่านผู้จิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะพ่อพี่น้อง